กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระอาจารย์ปลัดสมภักดิ์ จากจังหวัดตรังนะครับ ผมก็ยินดี ผมก็คนจังหวัดตรัง มาเจอได้พบอาจารย์อีกครั้งนะครับ หลายปีแล้วไม่ได้เจอนะครับ ครับท่านพันตำรวจเอก รัชเดช นันทพฤกษาเดชา ผู้กำกับการ 5 กองกำกับการตำรวจสันติบาล 1 เจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลทุกท่าน ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนา จาก หลายๆจังหวัดนะครับยังขาดจังหวัดสตูล วันนี้ท่าน รองผู้ว่า ความจริงท่านจะมาด้วยตนเองนะครับ ท่านรองปรียศิลป์พันเพ็งแต่เนื่องจากว่าติดราชการไปกรุงเทพ เลยมอบให้ผมนายเสรี พาณิชย์กุลนายอำเภอ Kat Hatyai นะครับ ได้มาเป็นประธาน ในพิธีก็มีความยินดีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ เคยไปเป็นประธานครั้งหนึ่งนะครับ ที่โรงเรียนนักศึกษา ทางไปสนามบินนะครับ ก็สร้างจิตสำนึกเหมือนกันนะครับ แต่นู่นเป็นนักเรียนนักศึกษา นะครับ ก็บอกทุกท่านว่าทุกท่านที่มาที่นี่ก็คงจะมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างมากนะครับ ผมมั่นใจอย่างนั้น ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่ว่าปัจจุบันนี้นี่มันไปไกลแล้วนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทย มันหนักจริงๆนะครับ โลกทางอินเทอร์เน็ต โลกทางออนไลน์ ประชาชนส่วนใหญ่ผมคิดว่าก็ยังไม่ทราบเฉพาะ ในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นระดับที่สำคัญด้วย นะครับ ประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คงจะไม่มีประเทศไทยถ้าพูดอย่างนั้น นะครับ ไม่มีแน่นอน นะครับ จากตรงนี้แหละ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในยุคปัจจุบัน มันไม่น่าจะเกิด เป็นสิ่งที่คิดว่ามันหนึ่งเดียวในโลกแล้ว ที่มี จัดงานสถาปนาอะไรก็แล้วแต่ทั่วโลกมาแสดงความยินดี นะครับ ให้ความเคารพให้ความนับถือ ไม่ต้องพูดถึงคนไทยนะครับ ชาวต่างประเทศยังยอมรับ ท่านเหนื่อยมามาก เหนื่อยมาหนักแล้วถ้าพูดกันนะครับ เมื่อปี 28 29 30 นะครับ ผมอยู่นราธิวาส ช่วงนั้นยังได้รับเสด็จ ยังเสด็จชุดใหญ่ พูดไปเสด็จชุดใหญ่ นะครับ หลังจากเดือน 12 สิงหานี่ มันเป็นที่รู้กันว่าเตรียมรับเสด็จนะครับ เพราะ 12 สิงหานี่ต้องทำพิธีใหญ่ที่กรุงเทพ เสด็จเมื่อก่อนเสด็จอยู่เป็นเดือนนะครับ เสด็จมาหมดเลยนะครับ ทุกพระองค์มาหมด นะครับ โดยเฉพาะความห่วงใยของคนทางใต้ โดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านห่วงใยมาก ลงมาประจำทุกปี ได้ต้อนรับทุกปี เสด็จทรงงาน ไม่มี เวลาที่จะพักผ่อนเลย เกือบเที่ยงคืนก็มีกว่าจะเสด็จกลับ โดยที่ไม่กลัวอะไรเลย นะครับ เนี่ยมัน และในขณะนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงมาดึงเอาเหมือนกับดึงควายต่ำทำหินให้แตกคิดจะแยกแผ่นดิน นะครับ มันแย่มากๆ คนที่คิดอย่างนี้ ผมยังคิดว่าพวกนี้มันต้องถอนสัญชาติแล้วก็ไล่ไปอยู่ประเทศอื่นแล้ว นี่พูดด้วยจิตสำนึกของตัวเองนะครับ 14 ตุลา 16 เกิดวิกฤตใหญ่ 16 ตุลา 19 ก็เกิดวิกฤตใหญ่ แล้วมาหลังสุดก็พฤษภาธมิฬปี 35 มันวิกฤต ที่ใหญ่ถ้าไม่มีในหลวงเนี่ยผมว่าประเทศไทยคงจะเละตุ้มเป๊ะไปแล้ว เพราะมันหนักจริงๆ คนที่เข้ามาแก้ไขปัญหาสุดท้ายก็คือในหลวงใช่ไหมครับ มันแก้ไม่ได้ ใครก็แก้ไม่ได้ และท่านถึงเรียกเข้ามาทั้งสองฝ่ายไงว่าคุณรบกันแล้วคุณได้อะไร ได้ความเสียหายของประเทศประชาชนเดือดร้อน คุณไม่ได้เดือดร้อนที่คุณรบกัน คุณอยู่ระดับหัวโขนนะ ใช่ไหมครับ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ แล้วคนที่คิดว่า ผมก็ไม่นั่นนะที่ว่ามาอ้างเวลาโลกอินเทอร์เน็ตมันว่าอย่างนี้ผมว่ามันคิดได้ไง ไอ้พวกหัวเฮงซวยอย่างนี้มันคิดได้ไง นะครับไอ้พวกนี้มันต้องไม่ผุดไม่เกิดนะ ผมพูดแรงอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วประเทศไทย ที่ท่านจะห่วงใยชาวบ้านนานาประชาราษฎร์เหมือนกันหมด ทรงตากทำงานหนักงานเหนื่อยมาตลอดถึงพระวรกายถึงได้อยู่อย่างนี้ ถ้าพระองค์ท่านอยู่สบายๆเหมือนต่างประเทศเราไม่ต้องยกตัวอย่างใช่ไหมมีแต่งานรับพิธีอย่างเดียวเลยสบาย สุขภาพคงไม่แย่ แม้ในขณะนี้ท่านยังทรงงานเลย ขนาดเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยยังทรงงานเลย และผมว่าวันที่คนไทยมีความรู้สึกเหมือนกันทั้งประเทศก็วันที่ท่านเสด็จออกจากโรงพยาบาลศิริราช เสด็จกลับราชวังไกลกังวลนั่นคือความรู้สึกที่เหมือนกัน แต่ก็มีบางคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ พวกที่เฮงซวยที่ว่านะครับ มันก็มีแหละ แล้วอยู่ในระดับสูงๆนั้น นะครับ มันคิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ พวกนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกท่านที่มานั่งฟังวันนี้นะครับ จากวิทยากรเนี่ย นอกจากท่านจะรู้แล้วท่านจะได้รู้สิ่งใหม่ๆ นะครับ เรานี่แหละต้องเป็นตัวตั้ง นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะนั่งทุกคนในที่นี้มีจิตสำนึกเหมือนกันหมด ว่าประเทศไทยคือพระเจ้าแผ่นดิน นะครับ ทุกพระองค์แหละ นะครับ ไม่ว่าองค์ใดองค์หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับว่า ช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันสร้างจิตสำนึก เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่รู้แล้วเขาก็นิ่ง นะครับเขาไม่รู้ส่วนใหญ่แหละแต่ถ้าเขารู้ผมว่าเขาไม่ยอม นะครับเพราะมันอยู่ในระดับสูงเกินไประดับล่างเนี่ยเราพูดถึง คนระดับชั้นรากหญ้าระดับตำบลหมู่บ้านเนี่ยผมคิดว่าไม่เท่าไหร่ ถ้าเขารู้นี่ผมคิดว่าจิตสำนึกของเขานี่ไม่ยอมผมว่าแม้แต่ยอมตายได้ผมก็ยอม ผมว่าอย่างนั้นนะความรู้สึกของคนไทยอย่างนั้นผมคิดว่า นะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับว่า มานั่งตรงนี้แล้วมารับความรู้แล้วนะครับเราจะช่วยอย่างไร นะครับอย่างน้อยก็ให้พระองค์ท่าน ได้สบายใจ แม้แต่ท่านอยู่อย่างนั้นนะผมว่าพระองค์ท่านอย่างนั้นนะแต่ว่าท่านติดตามข่าวตลอดและตรงเนี้ยข่าวตรงเนี้ยที่ทำให้ท่าน เป็นวิตกกังวล สิ่งดีๆสร้างไว้เยอะแยะ โครงการพระราชดำริต่างๆแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องพูดถึงสุดยอดแล้ว ประเทศไทยถ้าเอาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้รับรองว่าปี 40 ก็ทำอะไรไม่ได้ มันจะตกสะเก็ดตกระห่ำลำบากไงก็ไม่ นะครับอยู่ที่ความพอเพียง นะครับแต่ว่านี่มันไปไกลที่ว่าโลกยุคนี้ยุคแห่งการแข่งขัน ยุคแห่งเศรษฐกิจ อะไรก็แข่งขันกันหมดข้างบ้านก็ไม่รู้จักกันแล้ว ออกจากบ้านค่ำมาก็เข้าบ้าน นะครับความแตกแยก โดยเฉพาะการเมือง นะครับโดยเฉพาะการเมืองผมว่า เนี่ยผมยังนึกว่าไม่ต้องปรองดองหรอกไม่ต้องให้พวกผมมาปรองดองประเทศไทย ให้คุณหยุดแล้วก็พอแล้วถ้าหัวหยุดแล้วก็จบ ใช่ไหมครับถ้าหัวไม่หยุดก็อยู่เนี้ย แล้วมาสั่งให้พวกผมปรองดองประชุมปรองดองปรองดองทำอะไรคุณนั่นแหละปรองดองก่อน นะครับคุณนั่นแหละต้องปรองดองก่อนถ้าคุณหยุดผมว่าหยุด ใช่ไหมถ้าไม่มีหัวมาเสี่ยมมาสอนชาวบ้านเนี่ยมันก็หยุด แต่นี่มันไม่หยุดตรงนั้นล่ะแล้วมาสั่งข้าการประจำจัดปรองดองรู้รักสามัคคีเนี่ยของนายหลวงรู้รักสามัคคีสั้นๆแล้วถ้าเมื่อตัวเขาเองไม่ได้ใช้อ่ะก็ในสภาก็เห็นอยู่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วจะรู้รักยังไง ผมไม่ใช่พูดฝ่ายใดเลยผมว่าเหมือนกันหมดนะ เหมือนกันหมดเลยผมว่าค้านรัฐบาลพอๆกันหมดเลยผมไม่ว่านะ เผลอๆพูดเตะก็ได้ย้ายเลยผมเนี่ย ผมนั่นแหละนะครับแล้วผมว่าเนี่ย เป็นความคิดของผมเองนะ ผมว่าเอาคนที่ดีนะคุณเจ้านะ หยุดการเมืองมาได้5 ปีเลยเนี่ยผมได้ย้ายแน่ เอา คนที่ดีที่สุดมาปกครองประเทศมาบริหารประเทศแล้วคัดเข้ามาจังหวัดละคน ประเทศไทยไม่ต้องมีอะไรก็ได้ไปเฉยๆเศรษฐกิจดีแน่นอนมันมีความพร้อมหมด ก็พร้อมจะไปได้หมดเศรษฐกิจไอ้ถ้าเอาคนบริหารดีๆแล้วมันไปโลดเลย ขนาดช่อมันจะตายมันยังอยู่ได้ประเทศไทยอะ ใช่ไหมภาษีมันโกงมันชิบหายแล้วโกงระดับไหนอ่ะ ใช่ไหมโกงมันระดับนั้นผมว่าถ้าภาษีล้นเนี่ยผมว่าถนนแม่งเป็นถนนทองเลยบางไหนอ่ะ นี่ขนาดโกงจะตายมันยังทำได้อยู่ได้ประเทศไทยเห็นไหมมันความสมบูรณ์ไง ปี 40 ใช่ไหมตกสะเก็ดถ้าที่บ้านอื่นต้องอดตายอ่ะ แต่ประเทศไทยไม่มีมันกลับบ้านมันมีข้าวกินมันนอนตีพุงได้ลูกหลานใช่ไหมเพราะมันมีกิน ข้างบ้านออกไปเด็ดยอดหญ้าอะไรก็ได้หมดมันกินได้หมดในประเทศไทยมันสมบูรณ์ไง แต่ความสมบูรณ์ตรงนี้ทำให้เราอยู่สบายเกินไงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับว่าต้องช่วยกันแหละ นะครับ มันไม่ทำก็ต้องทำแหละ นะครับเหมือนเรื่องยาเสพติดเนี่ยเห็นไหม มันหนักหนาแต่ว่าผมบอกชาวบ้านบอกถ้าคุณไม่ทำคุณว่ามันไม่นั่นหรอกไม่ทำแล้วมันมาหาลูกหลานคุณเองอ่ะ ถ้าคุณว่าคุณไม่ใช่คุณไม่ยุ่งคุณไม่เกี่ยวมาหาลูกหลานคุณเองอ่ะ เราทำคนอื่นไม่ทำเราก็ทำ นะครับอย่างนี้นี่ก็แต่ว่านี้หนักกว่า อันนี้มันจับจ้วงสถาบันเลย ไอ้คิดร้ายต่อแผ่นดินคิดร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์มันไม่มีอีกแล้วพวกนี้ ต้องแย้มผุดแย้เกิดชาติหน้า นะให้มันเกิดก็เกิดประเทศอื่นไปแถวไนจีเรียอะไรนั่นนะให้ไปอดอยากนะ เนี่ยพูดแรงมาเรื่อย ผมบอกทุกท่านเลยว่าผมเช้าผมไหว้พระทุกครั้ง เอามือท่วมหัวทุกครั้งผมจะ พูดถึงว่าในหลวงก่อน ให้ท่านอยู่สุขสบายก่อน ท่านต้องอยู่คู่ประเทศไทย นะครับ ท่านต้องอยู่ยาวนานที่สุดคู่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านว่า ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับผมว่าความจริงใจความรู้สึกเหมือนกันทุกคนในเรื่องนี้ ความรู้สึกที่ดีที่สุดก็วันที่ท่านเสด็จออกจากศิริราช โพลออกแล้วสำรวจแล้วดีที่สุดว่าคนไทยดีใจภูมิใจที่สุดคือวันนั้น ไม่ใช่ว่าดีใจว่านักการเมืองไม่มี ดีใจที่ว่าท่านเสด็จออกเพราะแสดงว่าเหมือนความรู้สึกว่าท่านสบายได้ออกไปพักผ่อนข้างนอกแล้วนั่นแหละ ความรู้สึกมันบอกว่าดีขนาดไหนไม่รู้แต่ดีขนาดบางคนน้ำตาไหลนี่มันไม่ใช่ธรรมดา นั่นคือความรู้สึกของคนไทยที่เหมือนกันทั้งประเทศส่วนใหญ่นะครับมันมีบ้างอะไรที่ไม่เหมือนกันนะที่ผมว่านะยกตัวอย่าง แต่ว่าผมคิดว่า 90 80 90% ที่เหมือนกันแต่เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะมาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านนะครับว่า มานั่งตรงนี้เสียเวลานิดหน่อยแต่เพื่อมารับรู้จากท่านวิทยากรซึ่งจะให้ความรู้เราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็ขอฝากทุกท่านก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากว่า เรารักพระเจ้าแผ่นดิน เรามีหนึ่งเดียวในโลก ที่หาไม่ได้อีกแล้ว ทำอะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้ท่านสบายใจ <coughs> ก็นั่นก็ถือว่าเราเชิดชูสถาบันเราจงรักภักดีต่อแผ่นดินแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เนี่ยฮะเวลาเราน้อยนะฮะถ้ามีเวลาเรียนท่านนายอำเภอจะสนุกนะครับดูฟังท่านมีความจงรัก